สวัสดีค่ะ รถเป็นอะไรนะคะ
อ๋อรถมี เหมือนมันท่อมันรั่วครับแล้วก็ท่อมันผิดเบอร์มา
ท่อมันผิดเบอร์ รั่ว
ครับมันเบอร์ใหญ่กว่าปกติแล้วมันมีเหมือน เหมือนเป็นไอน้ำเขียวเขียวๆอะครับ ตอนนี้ช่างก็เลยเปลี่ยนให้หมดสี่สาย
คือคือคนเขาติดตั้งเนี่ยมันจะมีท่อลักษณะของ
แน่นปึ๊กเลย
ไอ เอส โอ ของท่อมันจะมีมีไซส์สี่มิลห้ามิลหกมิลนะครับแต่ช่างเนี่ยคือเจออะไรที่มันเป็นท่อก็จับใส่เข้าไป ซึ่ง format ของรางชนิดนี้มันใช้กับ nozzle ตัวนี้ใช้ประมาณห้ามิลลิเมตรพอดีแล้วสี่มิลนี่จะคับเกินไปห้าหกมิลก็จะหลวมหมุนให้เลยนะครับซึ่งซึ่งช่างถ้าไม่ได้ละเอียดไม่สนไม่ใส่ใจก็จะไม่ได้ดู
อืม ดีครับ ดี ตอนนี้
แล้วข้อเสียมันผลเสียมันคืออะไรคะ
ก็หลวม
หลวม
ก็รั่วได้
รวมแล้วแก๊สรั่ว
พอหลวมแล้วจะมีอาการยังไง
รั่วซึม
รั่วซึม เหม็น
รั่วซึมได้ไม่ได้อันนั้นไม่ได้เหม็นขนาดนั้นหรอกแต่ว่ารั่วซึมได้ง่ายนะครับส่วน
เป็น ผมคือมีมีกลิ่นอยู่อะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วน่าจะดีขึ้น
เรามาหาช่างเพราะว่ามีอาการอะไรคะ
นั่น
ผิดปกติอะไร
มันมีกลิ่นกลิ่นแก๊สครับ
มันมีกลิ่นกลิ่นแก๊สแค่นี้
มีกลิ่นแก๊สแล้วก็กระตุกนิดๆหนึ่งอะไรเงี้ย
กระตุกกระตุกก็เลยแบบไม่ค่อยสบายใจ
ครับ
ก็เลยมาซ่อม
ก็เปลี่ยนให้ ตรวจดูระบบ
แล้วก็เลยเช็ค set up ตามสูตรของร้านทั้งระบบครบให้น้ำมันแก๊สใช้ได้เหมือนกันทุกย่าน
จูน อ๋อจูน
จริงไปลองวิ่งทุกย่านเลย
จูนแก๊สให้เบาลง
อืม จะช่วยประหยัดขึ้นไหมคะ
ต้องลองวิ่งดูครับ
น่าจะประหยัดขึ้นเยอะลดมาเป็นสิบยี่สิบ
ต้องลองวิ่ง เพราะว่าไม่ต้องซึมออกแล้วใช่ไหม อันนี้ทำอะไรคะพี่เสิร์ช
เช็ครั่ว
เช็ครั่วก็ใช้
มีน้องเขามีเปลี่ยนมาแล้วไงของเก่ามาซึ่งตอนนี้เราวันนี้เรายังไม่ได้มีวาระในเปลี่ยนตรงนี้แต่ว่ามาแล้วก็ตรวจสอบดูหน่อยว่ามีอะไรที่มันมีจุด รั่วซึมไหนบ้าง
มันเปลี่ยนมาที่สุดน่าจะโอเค
แน่นหนาอยู่โอเคน่าจะเรียบร้อย ติดขัดอะไรกับลูกค้ากันแล้วแวะมาถามมาคุยมาถามไถ่ได้
ได้ครับ
เลย
ขอบคุณมากเลยสวยกลับไป
ผมไม่ได้เจอกันพักใหญ่ ไว้ติดขัดเรื่องอะไรแล้วค่อยมามาถามนะครับ
บ้านอยู่ไหนคะเนี่ย